A glittering island,
ดินแดนที่งดงาม
an exquisite city of stardust.
ช่างตะการตายิ่งนัก
Breathtaking.
ประทับใจจริงๆแต่เจ้า
But you, my lady, must be so tired of the view.
สาวของข้า ข้าเบื่อ ที่จะมองวิวตรงนี้แล้ว อย่าบอกนะจะถล่มเมือง โอ้ พลังอลังการมาก ไฟดับทั้ง เมืองเลยครับ
How's that, my dear?
เป็นยังไงล่ะที่รัก
Are you pleased?
ประทับใจไหมล่ะ
Excellent.
เยี่ยม
I know you've never lied.
ข้ารู้เจ้าไม่เคยโกหกข้า คุยกันรู้เรื่องด้วยนะ อาการชักจะ เมาไปใหญ่แล้วคุยกับเทพีสันติภาพ ปกติเขารักสันติภาพไอ้นี่ดูจะชอบความรุนแรงนะครับ ถ้าชอบความรุนแรงเลือดสาด ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Ninja Gaiden part ที่ 3ห่างไปนานมาก ยอดวิวมันน้อยผมก็เลยต้องไปทำใจนะครับ ตอนนี้ทำใจได้แล้วก็กลับมาต่อ part ที่ 3 ไม่รู้จะจบหรือเปล่านะครับแต่จะพยายามก็แล้วกัน เป็นการล่อนแบบมีสไตล์ นี่แน่จะได้ไม่ต้องทรมานอยู่ เก็บงานอีกต่อหนึ่ง เมืองนี้เป็นเมืองที่แบบว่าเมืองหลวงแล้วนะครับ ตรงนี้มีอัปเกรดได้เข้าไปได้ไหมเนี่ย เข้าไปได้ผมอัพอะไรได้บ้างหรือเปล่า ไม่พอผมต้องใช้น่าจะ 20,000 ป่ะ 20,000 อ่ะไปกันเฮ้ยเมืองนี้มีหมาเดี๋ยวหมาโหดปะเนี่ย เอ้า ตีกันอย่างนี้ทั้งวันก็ไม่โดน ไม่รู้ยังไงติดถังขยะใบเดียว แทนที่จะตีให้มันปลิวไปได้ เฮ้ยมาอีกตัว อุ้ยอุ้ยไวมาก ไวนะเราอ่ะ อุ้ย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 โอ้โหโอ้โห พวง เรียบร้อย เมืองใหญ่ปะเนี่ยทางนู้นเหมือนจะมีของนะ มาเก็บของก่อน จัดมาเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะโอ้โหเรามีอยู่แล้วเนี่ย พลังเราเต็มอยู่แล้วไม่รู้มันจะให้ทำไม สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็อยากดูจนจบก็ฝากช่วยกันนะครับคนละไลค์กันละกัน ถ้ายอดไลค์มากผมก็จะกลับมาต่อนะครับ อย่างน้อยๆมันได้สัก500ขึ้นไปก็ยังดี ตรงนี้กล่องนึง เฮ้ยอาวุธใหม่เกมนี้เขาขยันให้อาวุธจริงว่ะ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย เป็นสิวนินจาใช่ไหม เป็นเคียวเรียกเคียวดีกว่า ลองหน่อยผมเป็นคนชอบลองอุ้ยตรงนี้มีมือธนูด้วยว่ะ ลอง โอ้ปั่นดีคล้ายๆนันแฉกนี่เชือด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวผมเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่า ดูเหมือนว่าท่าในการกระโดดมันจะไม่ต่อเนื่องเลย แต่ต้องหัดเล่นถ้าหัดเล่นมันก็น่าจะพลิ้วอยู่ ไม่เอาดีกว่าเราถนัดอันนี้ไปแล้ว สไตล์ใครสไตล์มันก็แล้วกัน เรียบร้อยจะให้มันเก่งทุกอย่างก็ไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้อะไร ได้เลือด ขึ้นนี้หรือเข้าประตูนี้ ประตูนี้น่าจะเข้าไม่ได้ มุมกล้องมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกมเก่าๆมันจะบังคับไม่ค่อยพริ้วเท่าไหร่ เฮ้ยหูยตั้งเป้ารออยู่เลย เรียบร้อย ไป ดูเหมือนมีดักทุกซอกซอย จัดมา ข้างหน้าจุด save โอ้ยตรงนี้เต็มเลยว่ะ เอาไงดี เอาไอ้นี่ก่อน โอ้โหไอตัวไฟนี่โคตรเกลียดเลย ผมเกลียดมาก ต้องเก็บงานมันก่อนเลย แล้วระบบล็อกเป้า วัดดวงเป็นระบบล็อกเป้าวัดดวงครับเกมนี้ มา ดิงดิง ไอไฟมึงโดนแน่ มึงโดนแน่เอาเด้ เอาเด้เอาหาย กดตีนมากตัวเนี้ย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว save ได้ เอาตายแล้วเหรอ โอเคจบงาน ผมต้องไปทางไหนขึ้นนี้ป่ะน่าจะขึ้นนี้แหละเนี่ยมันมีบันไดอยู่เนี่ยบีบเลยปุ๊บปุ๊บนี่เรียบร้อยเฮ้ย มันมาอีกแล้วนี่ มึงโดนก่อนเลย ต่อท่านี้ ท่าเดียวรับจบ ท่าเดียวรับจบโอ้ยพลังไฟ เก็บงาน ให้เรียบ โหข้างบนนี่ตัวไอ้นี่เต็มไปหมดเลยว่ะ อุ้ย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  เดี๋ยว ทำไมไม่ยิงวะเนี่ย ยิงดิ อ๋อไม่ต้องชาร์จไม่ได้เล่นนานกดยิงรัวได้เลย เอาลนผมก็ไปกดง้าง ค้างไว้เลยครับนี่ไง อ๋อให้มองหน้าไปทางนี้แล้วก็กระโดดเกาะได้ด้วย เกาะเสาได้ เดี๋ยวเสามันอยู่ไหน อ๋ออยู่ตรงนี้เอาละไป แสดงว่าลงไปข้างล่างไม่ได้หรอหรือไง ถ้าลงไปน่าจะตายนะผมว่า ข้างบนเหมือนจะมีของอะไรบางอย่าง บนเนี้ยเหมือนเห็นฟ้าฟ้าเดี๋ยวตีขึ้นไปดูได้ปะ ไม่ได้ด้วยแต่ผมเห็นน่ะ ไปเติมเลือดอ่ะ อุ้ยกระเด็นเลยว่ะ แรงเหมือนกันนะเราอ่ะตีแรงเหมือนกันนะเราตีทีโคตรไกล เรียบร้อย อันนี้น่าจะไปไม่ได้แล้วแต่เดี๋ยวลอง ไม่ได้ขึ้นคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ได้ แสดงว่าลงข้างล่างนี่แหละ โอ้ยปิว อะไรนักหนาอะไรนักหนาเราอะ จัดดิตัวเนี้ย จ้องแต่จะยิง เวลาตัวขาดนี่ต้องระวังเลยมันจะแรงมาก ถ้ามันจับเราแล้วระเบิดตัวเองได้ ยังไม่หมดมาอีกหนึ่ง โหเมื่อกี้วืดตีเลยเอาตายปะตายเรียบร้อย ทำไมหลังๆดูมันง่ายๆกว่าตอนแรก ฮิวแล้วก็ save เจอของอีกหนึ่งกล่อง ได้อะไรเนี่ย ยาเติมเลือดเอาละไป มาอีกหนึ่ง มาเพื่อน มาตี เยอะนี่หว่า มาเยอะๆดีจะได้มัน จะได้ร่วมปาร์ตี้กันมันๆ มาเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ๊ยโอ๊ยอุ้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 ยเอาเหรอเอาเหรออุ้ย ถอยก่อน โอ้ยกระเด็นว่ะเฮ้ย เดี๋ยว ต้น ชาร์จมาจัด แค่นี้ก่อนบอ ไปไปหลีกไป มาตีตีห่วงห่วง อุ้ย อุ้ย ตีอยู่ตัวหน้าไปล็อกตัวหลัง ชัดเจนมากโอ้ ไม่ต้องมาสอนกูบล็อก มึงล็อกเป้าให้ดีก็พอละ ไม่ยอมล็อกเป้าเนี่ย ไป เรียบร้อย ดันไปล็อกตัวข้างหลังตีข้างหน้า เกมนี้เกมไวมากเล่นแล้วโคตรเมื่อยมือนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ผมเลิกไป นะครับเมื่อยมากบอกเลย มันต้องรัวตลอดเวลา อันนี้อะไรเนี่ย เปิดก่อนโอ้ได้เลือดโชคดี เลือดกำลังลงพอดีเลย อุ้ยฝูงหมาเต็มเห็นเงาแวบๆมาเยอะมาเยอะ โอ้ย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  ใครยิงไฟมาวะหมาพ่นไฟด้วยเหรอ โอ้โหหมาพิ้วจัด แรงด้วย ไม่ใช่ไฟอย่างเดียวครับโอ้โห ยิงทั้งระเบิด แล้วก็พ่นไฟ ยังโหด แต่ก็ยังดีมันให้ยามานะ ถ้าไม่ให้ยามานี่แย่เลยแหละ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ท่าไม้ตายท่าไม้ตายใหม่เหรอ อ๋อเราได้ท่าไม้ตายใหม่ เดี๋ยวค่อยลอง มันเหมือนเป็นพลังตามตัวอะไรทุกอย่าง อย่าบอกนะให้ลองกับบอสเลยอะบ้า ก็ไม่แน่หรอก อุ้ย ค้างคาวออกมาจากในรูข้างล่างเต็มเลย ตัวอะไรวะเนี่ยให้ลองกับบอสจริงด้วยครับ หน้าตาน่าเกลียดมาก ยิงด้วยยิงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว เกมนี้ไม่มีล็อกเป้า มา แต่ดูมันกากเกินกว่าจะเป็นบอสเลือดก็ไม่มีอ๋อนี่ตัวธรรมดา ตัวธรรมดาครับตัวธรรมดา มาเลย ผมใช้ท่านี้เลยอ๋อท่านี้เป็นเหมือนไฟป้องกันตัวเองเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่นานเลย มาดิ ไม่เท่าไหร่มึงกากกว่าหมาเมื่อกี้เยอะ มา เยอะตีสันสัน finisher ข้างหลัง มาเลย อุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยท่านี้แรงแน่อุ้ยโชคดีสะบัดผิวไปก่อนควงควงควง ตายเปล่าเรียบร้อย ต้องโดดลงนี้ป่ะ นี่แหละทางนี้แหละทางนี้จะนำไปสู่ใต้ดิน เติมเลือดนี่ก่อน เติมให้เรียบร้อย หมามาเนี่ยหมานี่เก่ง ที่ตัวไอตัวเมื่อกี้กากไปเลยเทียบกับหมา โอ้หมานี่ยังเก่ง เฮ้ยเอ้ยอย่าอุ้ยอุ้ยดูดิดูดิอย่างผิว มา มันอาจจะมีอาวุธสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราจัดการหมาง่ายเนี่ยครับแต่ว่าก็เจ็บหนักอยู่หมานี่ทุกเกม ตัวปัญหาไปได้สองทาง ทางนี้น่าจะตัน ทางนี้ขึ้นได้เนี่ยอ๋อโอเคแสดงว่าถ้าเราหล่นนี่เราต้องไปวิ่งมาใหม่แน่นอนเลย Jewel Demon Seal เฮ้ยมันเหมือนเพิ่มเลเวลได้นี่หว่า เลเวลของวิชานินจาอะไรพวกมันเนี้ย เข้ามาใช้ตรงไหนอะ item นี่เหรอ เนี่ย up เวลได้เลยหนึ่งขั้นครับเอาเลยดูเนี่ย พลังนี้ก็พูดถึงว่าก็ดีนะ มันการศัตรูตีเราอะ ใช่ไหมเพราะไอ้พลังยิงนั้นมันดู ยิงบางทีก็มุมกล้องไม่ดีโดนบ้างไม่โดนบ้างเอาพลังนี้ไปก่อน ไต่ได้ปะเนี่ย เอาปูนแตกไต่ไม่ได้ไปทางนี้เหรอ โอเค เจอทางแล้วเก็บของ ถ้าไม่ตาย นี่น่าจะโดดไปได้เลยเฮ้ยเมื่อกี้ด้านซ้ายเหมือนจะไปได้เดี๋ยวนะลองมาทางนี้ก่อน เมื่อกี้วิ่งเลยไป อ่ะลง มีของเนี่ย เฮ้ยบางทีทางนี้อาจจะเป็นทางผ่านก็ได้ ไม่เป็นไรผ่านก็ผ่าน ผ่านไปเลยไม่ต้องเก็บทุกอย่างก็ได้โอ้ วัยรุ่นนักเลงดักยิงเพียบ จัดเด้ จัดเด้ ตวง ไปไปไป เรียบร้อยอุ้ยตรงนี้ไม่ง่ายนะเนี่ย ไม่ง่ายนะเนี่ยเรา ไปดิไป อุ้ยอุ้ยข้างหน้าเพียบ อุ้ยเยอะเกิน เอ้า อุ้ยมีน้ำด้วย โอ้เฮ้ยมึง เฮ้ยมันยิงผมทางไหนวะเนี่ย มันมีคนดักยิงอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ เมื่อกี้อุตส่าห์ฆ่าตายไปแล้วยังมีคนดักยิงอีก ยังมีการสอนวิ่งไต่กำแพงอยู่นะก็ท่าเดิมๆยังจะสอนอีกนะ อ่ะไป โดด โอ้โห อ๋อมันเป็นการไต่กำแพง2 step นะครับ ได้แล้วเนี่ย ไม่มีอะไรมีประโยชน์มาก ทีนี้มาโผล่ที่ไหนอ๋อกลับมาที่เดิมแล้วอุ้ยถ้าใครหล่นนี่แบบโอ้โห อย่างไกล อ่ะไปยาวมันไม่สามารถที่จะโดดต่อเดียวได้นะเมื่อกี้ มันต้องม้วนรอบนึงแล้วมันถึงจะไปต่อได้ ยาวไป จ้ำโอเค เมื่อกี้ผมลนลานกลัวมันยิงก็เลยตกไปเลยทีเดียวเสียเวลามาก หุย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  เปิดพลังเลยแล้วกันนี่ลองดิอัพมาแล้วอัพมาแล้วอุ้ย อุ้ยไอพลังนั้นส่วนใหญ่จะโดนตัวเดียวไงตัวนี้มัน ใครมาด้านหลังโดนหมด ดีดีดีอันนี้ดี เรียบร้อยหมดยังหมดแล้ว หมดแล้วไปอุ้ย อุ้ยมาจากไหนเอ้ยอุ้ย jump scare โดน หลายตัวเนี่ย มาดิ อุ้ยรอบนี้มีพ่นไฟ หลบหลบ มา เออย่อเสร็จ เจอจุด save save เลย อะไรของมันวะเนี่ยมึงจะไปทางไหนกันเนี่ย ทีนี้ตรงนี้ยังไงอะ น่าจะต้องมาด้านนี้ ทีนี้ตรงนี้ต้องเกาะเสาเนี่ยโอ้โห ถ้าไปเก็บของก็ต้องกระโดดกลับมาอีกนะเนี่ย ไป มีอะไรหรือเปล่า โอ้ของดี โชคดีตัดสินใจมาเอาแต่ตอนกระโดดขึ้นอย่าตก ตกนี่เป็นปัญหา ทีนี้ไปทางนู้นพี่ ยาวไปอย่ามีใครสอยนะ <laughs> ตอนนี้ ลงเลย ตรงนี้2 step เรียบร้อย มีตัวต้อนรับอยู่ ไป กระเด็น เรียบร้อย ไป สวย อัพได้ยัง อุ้ยขาดนิดเดียวเสียดายครับ แล้วนี่ยังไงอะ ยิงให้พังได้ปะ อ๋อยิงให้พังได้โอเค แต่ต้องเล็งเอง สอยหมด สอยหมดไม่สนหน้าไหน อ๋อ มันพังจริงแต่มันก็ยังหมุนอยู่ ผมเลยล่วงเลย มันต้องรอให้มันหยุดก่อน เหมือนตรงนี้จะมีของอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอ้หัวกะโหลกนี่ที่ผมเห็นในด่านแรกแล้วผมก็โดดหล่นนี่หว่า ไม่รู้ไปทำอะไรได้บ้าง ไม่แน่ใจ ลงมาแล้ว ทางดูเดิมๆมาก แต่น่าจะไม่ใช่หรอก มันเหมือนกันหมดในอุโมงค์เนี่ย ต้องทำลายนี้เหรอ ดูก่อน ทีนี้ต้องโดดไปทางไหนต้องโดดน่าจะต้องโดดจากทางฝั่งนู้น ต้องรอให้มันหยุดไปเนี่ย ไปเลยดิลองไปเลยเอ้ยไปได้โอเค ทีนี้ยังไงต่อ มันให้วิ่งบนน้ำเลยครับทุกคนข้างบนไม่มีทางไปเนี่ยแสดงว่าเราต้องดำน้ำไปนะครับ นี่เจอทางแล้วอ่ะ ผมก็ปั้มแต่จะวิ่งบนน้ำสรุปยังไม่ต้องวิ่งตอนนี้ นี่แหละต้องขึ้นตรงนี้แล้วค่อยวิ่ง เจอจุด save นี่วิ่งบนน้ำได้ save ก่อน ทางนี้เหรอ โอ้เตะอย่างนี้ สวย ตรงนี้เตะ2ชั้นอีกแล้ว อ่ะไป ได้พลังไอ้นี้มาแล้วก็ต้องไปด้านนู้น มาละ เส้นทางเงียบๆชอบกล แล้วผมจะไปตรงนี้ยังไง ตรงนี้ไม่ถึงแน่หุยหุยเดี๋ยวโอ้ หุย ฝูงหมา มาโอ้ย เปิดพลังเลยดีกว่ามั้ง มา เวลาใครเข้าด้านหลังจะได้โดน เอาดิ จัดดิจัดดิ เข้ามาเลย นี่ มาเต็มระบบหมูหมากาไก่จัดมา หมดยังนี่ ถ้ายังไม่หมดเดี๋ยวจัดให้ไป แทบจะไม่เหลือแขนขาแล้วยังจะพยายามจะสู้ เรียบร้อย เคลียร์ เกลี้ยงเลย ทางนี้แหละน่าจะใช่เมื่อกี้ไปวิ่งหลงมา วิ่งกลับไปทางเดิม อะไรเนี่ย สอนวิ่งบนกำแพงอีกแล้วไปดิ แค่นี้ก็ต้องสอนทีนี้อัพได้แล้วแหละ 20,000 เวล3 แม็กเลยป่ะเนี่ย เห็นมันมีแค่3จุดน่าจะแม็กแล้วแหละ วิ่งผ่านไปได้ไง มา นี่ดิง ต่อ ไปอีกหนึ่งศพ เรียบร้อย อ่ะลงเลย มาถึงรางรถไฟแล้ว เก็บงาน ว่าแล้วไปตีไม่ค่อยโดน คือมันหลบจังหวะเราจะไปปาดหัวมันขึ้นบนมันหลบ ก็เลยไม่ได้ใช้ท่าดิ่ง ตัวนี้เจอดาวกระจายไปก่อน มาควง เรียบร้อยตาย ยังไงอะตรงเนี้ยตรงนี้น่าจะต้องไต่นี่แล้วโดดขึ้นไปโอเค การบังคับค่อนข้างไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะเกมเนี้ย เฮ้ยดนตรีมันเปลี่ยน ดนตรีมันเปลี่ยนเอาเด้กูยิงก่อนของฟรีอุ้ยกระโดดเข้ามาเลยเหรอ เออ มา มาเด้ มา ทำให้ตายเลยเปิดไฟไว้ก่อน กันหลังครับไม่มีปัญหาอะไรหรอกกันหลังอย่างเดียว อุ้ยโดนย่างสด โดนย่างสดในเรา อุ้ยท่านี้ดีเนี่ย ตอนเล่นรอบแรกผมยังไม่เคยใช้เลยผมใช้แต่ท่าปล่อยพลังนั่นแหละสรุปในท่านี้โคตรดีเอายังไม่หมดเหรอ ใครเข้ามาคือมันโดนแล้วมันตายไปเลยอะ ไม่เหมือนในตัวนั้นยิงพลังแล้วยิงไปก็หายเลยหรือเป็นเพราะเราอัปเกรดวะ ดีมากดีมาก มามามา เออตาย แรง ตรงนี้แลดูเหมือนจะไปไม่ได้แล้วป่ะ มันเป็นคัตซีน มีบางอย่างที่ใหญ่มากๆกำลังเข้ามา นั่นไง โอ้ยจอยผมสั่น สะเทือนรุนแรงมาก สั่งแบบ8 8 8 8ไม่รู้เสียงเข้าไมค์บ้างวะเนี่ย สั่นสุดๆยิงเด้ยิงเด้ ยิงรัวเลยไม่สนนะ ยิงดักเลยยิงดักเลยเฮ้ยหางมันยิงหางมันดิมันดันมีออโต้ครับ ไปล็อกอะไรก็ไม่รู้มัน ยิงต่อ โอ้ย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  มีพลังยิงมาได้ด้วยเหรอผมก็ยิงเพลินเลย ไม่ได้ดูพลังเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ผมจะหวดเลย ไปลุย หวดหวดหวดเลย มามามา มีลูกกระจอกหล่นมาด้วยครับแต่มันโอ๊ยมันไม่ยอมล็อกลูกกระจอกไง ไปไปไปผมเปิดพลังนี้เลย ผีเสื้อไฟผม แรงๆโหดๆหล่นหล่นเป้าหล่นแล้วเรียบร้อยตายแน่ เสร็จมา ควง เออ ขึ้นครับขึ้นขี่ จัดควงเสียบ เรียบร้อย แลดูกระจอกเกินไปวะเนี่ย ร่วงแล้วเรียบร้อย ตัวนี้น่าจะเป็นบอสที่ง่อยที่สุดแล้วในบรรดาทุกด่าน <laughs> ตายไปนะถ้าจะกระจอกซะขนาดนี้ ไม่มีอะไรเลย เสร็จครับเรียบร้อย โอ้แต่จอยนี่อย่างสั่นเลย <laughs> นะครับผมเอาละครับทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้นะครับจบไปเท่านี้ก่อนนะยังไงชื่นชอบก็เจอกันใหม่ใน part ต่อไปครับผมสวัสดีครับ